ทุกคนว่าเผามันแบบห่อฟอยล์กับไม่ห่อฟอยล์อันไหนอร่อยกว่ากัน
พร้อมแล้วนำมันหวานญี่ปุ่นไปล้างเศษดิน ฝุ่นผงออกจนเกลี้ยงสะอาดเลยนะคะ จากนั้นนำมันหวานญี่ปุ่นหนึ่งหัวห่อฟอยล์อลูมิเนียมจนสนิทเลย เมื่อเสร็จเรียบร้อยให้เทน้ำเปล่าประมาณสองถ้วยตวง ลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมัน โดยเว้นระยะห่างเล็กน้อย ระหว่างน้ำกับตะแกรงด้วยนะคะ จากนั้นนำมันหวานญี่ปุ่นทั้งสองแบบวางลงบนตะแกรง แล้วนำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน ปรับไฟ สองร้อย องศา ใช้เวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ วิธีนี้ทำครั้งเดียวได้ทานทั้งสองแบบ จริงๆแบบฟอยล์อาจจะต่อเวลาอบสัก สิบ นาทีได้นะคะ เพราะจะสุกช้ากว่าเล็กน้อย ทั้งนี้ระยะเวลาในการอบจะขึ้นอยู่กับขนาดหัวของมันหวานด้วยค่ะ วิธีที่เราจะเช็คว่ามันสุกแล้วหรือยัง ให้ใช้ส้อมจิ้มว่าเนื้อนิ่มไหม เพียงเท่านี้เราก็จะได้ทานมันหวานอร่อยสองแบบสองสไตล์แล้วค่ะ
ใครมีวิธีเผามันเจ๋งๆ แนะนำมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ